จะมา ดูวิธีการเปลี่ยนโคมนะครับ หลอดไฟของ Volkswagen นะครับ นะ เนื่องจากเลนส์อันเก่านะครับเห็นไหมครับน้ำเข้านะ แล้วก็จะมีรอยแตกตรงนี้นะ ส่วนข้างนี้ก็ยังสวยเรียบเหมือนเดิม นะนี่แสดงว่าหลอดมีการช็อตและขาดไป นะส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำงานปกติ นะเดี๋ยวเราปิดไฟก่อน เราก็ดูมีรอยมาก โอเค ก็เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวงัดยางสำหรับจักรยานเราก็สามารถงัดได้ วิธีการนะครับก็เรางัดบริเวณด้านล่างเนี่ยนะแล้วก็สวมอุปกรณ์ของเราลงไป นะเดี๋ยวเรางัดก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันครับ ระวังตัวสีจะถลอก นะงัดจากล่างขึ้นข้างบน นะ เนี่ยนะ ก็เนี่ยฮะนี่คือกลไกนี่คือสกรูที่เมื่อกี้เราขันออก นะแล้วเราก็ถอดคลิปสาย โดยการถอดเนี่ยก็คือการกด ที่แกนกลางเขานะ เราก็สามารถเอาปลั๊กสายเขาออกมาได้ เราเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดนิดนึงก่อนที่เราจะเปลี่ยนโคมหลอดเก่าออกไปนะโคมหลอดเก่านะ เดี๋ยวเราก็จะแทนที่ด้วย โคมหลอดใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราเอาพวกชุบสายนะเอาไปซ่อนข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวมันจะโดนน้ำเวลาเราทำความสะอาด นะแล้ว เราก็เอาสายไฟขึ้นมา ใส่ข้างขวาตรงนี้เข้าไปก่อนนะให้เข้าเหลี่ยม เสร็จแล้วเราก็ดัดไอ้ตัวนี้นะเห็นไหมดัดตัวสกรูเขา แล้วเข้าไปอยู่ในรู แล้วเรากดด้านบนเข้า นะแล้วเราก็ไล่ตบด้านล่างเข้า <coughs> แล้วเปิด โอเคนะ ก็ตรวจสอบดู ไฟเลี้ยวด้านหน้าปกตินะ ไฟเลี้ยวด้านหลังเห็นไหมครับทำงานปกติ นะ ปกติเดี๋ยวเราตรวจไฟเบรก นี่ไงเราเห็นเงานะเงาหลอดไฟเบรกติดปกติ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เห็นไหมปิ้นออกมาแล้วเห็นไหม โอเค เราก็ดูมีรอยมาก โอเค นะ เรียบร้อยฮะซ้ายขวา นะ มีชื่นชมผลงานแพงนะเนี่ยคู่นี้แพงนะ ขอจะได้มาเนี่ยต้องเข้าไปถึง2 สัปดาห์ถึงจะได้มาเนี่ย